ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงปี พศ สองพันสี่ร้อยสิบแปด เป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อวิทยาศาสตร์ไทย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการค้นพบการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ และที่สำคัญคือเห็นภาพการพัฒนาวิทยาศาสตร์ของไทย ซึ่งมีผลมาจนถึงปัจจุบันนี้
สุริยุปราคาเต็มดวงเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อมีวัตถุสามอย่างก็คือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็โลกนะครับมาอยู่ในแนวเล็งเดียวกัน วงโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับวงโคจรที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยมันทำมุมกันประมาณห้าองศา มันจะมีจุดตัดอยู่สองจุดนะฮะที่เราเรียกว่าโหนดนะฮะในภาษาอังกฤษนะครับในทางโหราศาสตร์ก็คือราหูนั่นเองนะฮะและอีกโหนดหนึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเรียกว่าเกตราหูเราเรียกว่า ascending node นะฮะส่วนเกตเราเรียกว่า descending node ดวงอาทิตย์มาอยู่ใกล้เคียงกับโหนดทั้งสองโหนดเนี่ยแล้วดวงจันทร์ซึ่งโคจรรอบโลกเนี่ยหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนนะครับมาอยู่ตรงกันพอดีมันก็จะเกิดคลาดขึ้นคลาดเต็มดวงเนี่ยเกิดขึ้นได้แทบทุกปีปัญหาก็คือว่าเมื่อดวงจันทร์มาอยู่แล้วเนี่ยขณะนั้นดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกมากน้อยแค่ไหนถ้าอยู่ห่างจากโลกมากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดสุริยุปราคาวงแหวนเนื่องจากขนาดปรากฏของดวงจันทร์เนี่ยเล็กกว่าขนาดปรากฏของดวงอาทิตย์ถ้าเกิดมันอยู่บริเวณโหนดและเป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกนะครับก็จะเกิดเป็นสุริยุปราคาเต็มดวงเนื่องจากขนาดปรากฏของดวงจันทร์เนี่ยใหญ่กว่าดวงอาทิตย์แล้วก็บดบังดวงอาทิตย์ได้มืดมิดพอดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงขึ้นเราคำนวณได้เลยว่าในเวลา สิบแปด ปีข้างหน้ากับอีก สิบเอ็ด วันแล้วก็ แปด ชั่วโมงจะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่พื้นที่เดิมที่เห็นได้แต่ก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้อีกเช่นเดียวกัน สุริยุปราคาเต็มดวงที่โด่งดังที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับก็คือ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คงรู้จักกันดีในฐานะที่เป็นสุริยุปราคาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนี่ยได้ทรงคำนวณนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นที่ตรงไหนสุริยุปราคาครั้งนั้นเนี่ยในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เนี่ยทำให้เรายกย่องว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนี่ยทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยอีกไม่ถึงเจ็ดปีต่อมาคือในวันที่ หก เมษายน สองพันสี่ร้อยสิบแปด เนี่ยเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงในสมัยต้นรัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นสุริยุปราคาเต็มดวงเนี่ยซารอสหนึ่งสองเจ็ดซึ่งเห็นได้จากกรุงเทพมหานครด้วยนะครับในยุคตอนต้นของรัชกาลที่ห้าของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าแล้วพระองค์ท่านเองเนี่ยก็ทอดพระเนตรสุริยุปราคาท่านก็สนพระทัยเรื่องนี้มากและท่านก็ได้เชิญนักวิทยาศาสตร์จากต่างประเทศนะครับอังกฤษและก็ฝรั่งเศสนะครับมาศึกษาปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับ
ได้มีการบันทึกแล้วก็มีการเผยแพร่ในวารสารระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นวารสาร Nature และวารสาร Philosophical Transaction of the Royal Society Sir Arthur Schuster ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะผู้ศึกษามาจาก Royal Society ท่านได้บันทึกทั้งปรากฏการณ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ ค้นพบอะไรมีการศึกษาอะไร ที่สำคัญคือท่านได้เห็นถึงความสนพระทัยเป็นอย่างยิ่งของพระมหากษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่ ห้า และในจังหวะที่มีการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง ท่านได้ทรงมีพระราชดำรัสทรงอธิบายปรากฏการณ์นี้ในทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ได้ทรงกล่าวว่าประเทศไทยสยามณเวลานั้นเหตุใดจึงสนับสนุนให้มีการศึกษาทางด้านนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เพิ่งเกิดเทคนิคการถ่ายภาพขึ้นมาใหม่ๆรอห้าเองเนี่ยท่านส่งนักถ่ายภาพชื่อดังนะฮะที่ชื่อว่าฟรานซิสจิตเนี่ยไปช่วยเตรียมฟิล์มถ่ายภาพนะครับให้กับอาร์เธอร์ชูสเตอร์นะครับอาร์เธอร์ชูสเตอร์เนี่ยเลือกที่จะไปศึกษาสุริยุปราคาเต็มดวงครั้งนี้ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็คือแหลมเจ้าลายเพราะว่าอยู่ตรงแนวกึ่งกลางคาดพอดีกรุงเทพมหานครแม้ว่าจะเห็นคลาดแต่ไม่ได้อยู่ตรงแนวกึ่งกลางคลาดนะครับเราก็เริ่มศึกษาสเปกตรัมของดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็รู้จักเส้นที่มืดๆซึ่งเกิดจากการดูดกลืนแสงของธาตุในดวงอาทิตย์นะครับแต่ว่าสิ่งที่อาร์เธอร์ชูสเตอร์เนี่ยค้นพบจากการมาศึกษาสุริยุปราคาเต็มดวงก็คือธาตุแคลเซียมนะครับที่อยู่บนดวงอาทิตย์เนี่ยถูกค้นพบเป็นครั้งแรกและพระองค์ท่านเองเนี่ยก็ทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวงจากกรุงเทพมหานครด้วยนะครับพระองค์ท่านเองก็ขอให้เจ้านายนะฮะที่มาร่วมสังเกตการในพระบรมมหาราชวังเนี่ยทำการสเก็ตภาพวาดโครงสร้างของโคโรนารูปแบบต่างๆเพื่อจะได้เข้าใจเรื่องของสนามแม่เหล็กบนดวงอาทิตย์นะครับรอห้าเองท่านสเก็ตภาพ Solar Prominence นะฮะก็คือเปลวสุริยะสีแดงนะฮะที่พ่นออกมาจากผิวดวงอาทิตย์ซึ่งเห็นได้เฉพาะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงรัชกาลที่ห้าท่านส่งสเก็ตไว้แล้วก็ส่งไปให้ทางราชสมาคมนะฮะนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าล็อกเยอร์กับอาร์เธอร์ชูสเตอร์เขียนรายงานก็ได้นำภาพที่สเก็ตโดยเจ้านายแล้วก็โดยรอห้าเนี่ยเขียนไว้ในวารสารของราชสมาคมอังกฤษด้วยนะครับ
แล้วเมื่อเหตุการณ์ตรงนี้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว ในหลวงรัชกาลที่ ห้า ท่านยังได้สนพระทัยได้เสาะหาเครื่องมือที่เป็นเครื่องสำรวจทางดาราศาสตร์จะตั้งให้มีระบบโทรมาตร ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ครับต่อมาเราได้มีการลงทุนในเรื่องต่างๆ ทางด้านการพัฒนาได้มีสภาวิจัยแห่งชาติเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสอง ได้มีห้องปฏิบัติการของสภาวิจัยซึ่งปัจจุบันเป็นสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย วว ได้มี สวทช สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยหลักของประเทศในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้เกิดมหาวิทยาลัยและศูนย์วิจัยต่างๆ ศูนย์วิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ และก็เกิดกลไกต่างๆตามมารวมถึงการเกิดขึ้นของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ประเทศไทยได้มีการพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่เกิดขึ้นก็นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ
กระทรวงอวเนี่ยก็เพิ่งเกิดมาได้ประมาณจะเข้าปีที่หกเป็นกระทรวงที่เราควบรวมมาจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาและก็กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วก็หน่วยงานที่เป็นสถาบันวิจัยบางส่วนซึ่งอยู่ภายใต้สำนักนายกสร้างกำลังคนองค์ความรู้ใหม่ๆสร้างเทคโนโลยีเพื่อที่จะไปเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้สามารถเป็นประเทศที่ก้าวไปสู่การใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาเศรษฐกิจสถาบันวิจัยดาราศาสตร์เนี่ยเราไม่ได้มองแค่ว่าทำเรื่องของวิจัยทางด้านดาราศาสตร์เพียงอย่างเดียวแต่ความจริงเนี่ยการที่จะพัฒนาไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันต้องพัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากการพัฒนางานวิจัยทางด้านดาราศาสตร์นะครับถ้าเรากลับไปพูดว่าเราจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้ยังไงเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องสร้างอุตสาหกรรมใหม่ให้ประเทศเทคโนโลยีใหม่ๆเพราะอุตสาหกรรมใหม่เนี่ยถ้าต้องการที่จะก้าวพ้นจากเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ย เราจำเป็นต้องมีอุตสาหกรรมเรียกว่าเป็น Technology Based Industry นะครับเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องขึ้นอยู่กับนวัตกรรมขึ้นอยู่กับองค์ความรู้ที่ได้จากงานวิจัยในสถาบันวิจัยดาราศาสตร์เอาไปเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพหรืออันที่สองก็คือเราอาจจะเอาธุรกิจเหล่านี้เอาองค์ความรู้นวัตกรรมเหล่านี้ทำเทคโนโลยี transfer เพื่อที่จะไปให้กับภาคอุตสาหกรรมที่มีอยู่ในประเทศให้เขาสามารถที่จะต่อยอดจากองค์ความรู้ของเราไปสู่ภาคธุรกิจได้เราไปแข่งขันกับประเทศอันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายที่สำคัญของงานวิจัยของกระทรวงอวในปัจจุบันนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มันจะมีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้สถาบันวิจัยเนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนากำลังคนทางด้านนี้ออกมานะครับนี่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พยายามกำหนดทิศทางของสถาบันวิจัยอย่างอย่างสถาบันวิจัยดาราศาสตร์เนี่ยให้ไปในทิศทางนี้เราถึงจะสามารถที่จะแข่งขันได้สามารถที่จะเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจากภาคอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยีเบสครับ
กระทรวงอว ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ที่ทรงให้ความสำคัญและสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงผลักดันการศึกษาวิจัยดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ของไทย ให้เข้าร่วมโครงการวิจัยระดับโลก เช่น เซิร์น จูโน่ และ ไอ แอล อาร์ เอส เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ใช้ที่ดินส่วนพระองค์ ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ สร้างหอสังเกตการณ์ดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ อันเป็นการสนับสนุนและยกระดับการศึกษาดาราศาสตร์ในประเทศไทย พัฒนาขีดความสามารถด้านงานวิจัยขั้นแนวหน้าของไทยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ